สวัสดีครับ โรงเรียนบ้านตลุกพลวง ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีทัศน์นำเสนอ โครงการสุขาดีมีความสุขครับ
ห้องน้ำของเราแบ่งเป็นสองโซน คือ โซนของอนุบาลและโซนของประถมครับ
โรงเรียนเรายังมีการปฏิบัติตามเกณฑ์ 5 ส คือ
1 สะอาดไม่มีคราบสกปรก ไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค ไม่มีกลิ่นเหม็น
มีการแบ่งห้องน้ำของอนุบาลและของประถม เพื่อความสะดวกใกล้ของห้องเรียน
สบาย นักเรียน ครู และผู้ปกครองสามารถใช้ห้องน้ำร่วมกันได้ สบายใจทุกครั้งที่ได้ใช้
สุขลักษณะ และโรงเรียนของเรายังมีอ่างล้างมือและกระจกที่ใสกิ๊ง
สวยงาม ห้องน้ำโรงเรียนของเราน่าใช้ เพราะตกแต่งด้วยภูมิทัศน์อย่างสวยงามครับ
พวกเราทั้งสี่คนขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ